อ่าวันนี้ครับผมเดินมาเรื่อยๆผม ผมก็ไม่มีอะไรทำผมก็เดินเดิน ผมผมมาทำรายการคนสันโดษด้วย แต่ผมรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ เนี่ยผมเดินมาตั้งนานเนี่ย เดินมาตั้งนานลืมใส่รองเท้าเนี่ย กูลืมใส่รองเท้าเนี่ยพี่รู้สึกไม่ค่อยดีเลยเหมือนร่างกายมันจะแตกไงไม่รู้ เนี่ยผมจะไปหาอะไรกินก่อน เฮ้ยเยอะ กูคิดว่ากูเห็นปลาเก๋าอ่ะ
ปลาเก๋าอะไรวะ
อืมอืม
กระเป๋า
ทูม
เฮ้ยอามมึงว่าแถวนี้แม่งมีรถไฟป่ะวะ
ก็นี่ไงจอดอยู่นี่ไง
เฮ้ย นี่มันรถกระบะ
อ้าวแล้วนี่อะไรมึงหันไปดูเลย เฮ้ยนี่ที่กูนั่งมันเป็นกระสือเนี่ยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย